Hello, Chili. <laughs> Please subscribe. Thank you.
ต่อจากนี้ไปนะคะจะเป็นช่วง International News นะคะ และดิฉันจะทำให้ใครบางคนได้รู้ว่า professional คืออะไร เข้าสู่ช่วง International News ภัยแล้งทำเพชรระดับแม่น้ำในน้ำอเมซอนลดความที่สุดในรอบสี่สิบปีทำให้ประชาชนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าระดับแม่น้ำในแม่น้ำอเมซอนโอเคได้ทำสถิติลดต่ำสุดในรอบสี่สิบปีแล้วหลังจากฤดูแล้งในอเมริกาใต้ในปีนี้มีเรเยเวเลเหี่ยวนอนวัวปกติ ชอบการรายงาน International News ต่อจากนี้ไปนะคะจะเป็นช่วง International News นะคะ และดิฉันจะทำให้ใครบางคนได้รู้ว่า professional คืออะไร เข้าสู่ช่วง International News ภัยแล้งทำเพชรระดับแม่น้ำในน้ำอเมซอนลดความที่สุดในรอบสี่สิบปีทำให้ประชาชนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าระดับแม่น้ำในแม่น้ำอเมซอนโอเคได้ทำสถิติลดต่ำสุดในรอบสี่สิบปีแล้วหลังจากฤดูแล้งในอเมริกาใต้ในปีนี้มีเรเยเวเลเหี่ยวนอนวัวปกติ ชอบการรายงาน International News.